ขอสวัสดีนะครับผมสำหรับ มือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับ ในการเลี้ยงแกะ ในฤดูหนาวนะครับผม ในฤดูหนาวเราควรเลี้ยงแบบไหนยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าอากาศหนาวจัดๆ ต้องสร้าง คอกนะครับให้มีความ อบอุ่นขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้มีแสงแดดเข้ามาครับแบบนี้ครับเนี่ย ใช้ สังกะสีแบบโปร่งแสง ให้มีแสงเข้ามานะครับ อย่าให้มีอากาศที่หนาวชื้นแฉะภายในคอก ไม่อย่างนั้นแกะของท่านจะป่วยนะครับ สร้างผ้าใบกันลม สร้างผ้าใบกันลมไม่ให้ลมกันโชกเข้ามา เพราะถ้าลมเข้ามาเยอะๆลมแรงๆ พัดเข้ามาในคอกของท่านนะครับ แพะกับแกะก็จะเป็นหวัด นะครับตาแฉะ ไม่สบายและเสียชีวิตไปในที่สุด สำหรับมือใหม่ควรระวังนะครับ ควรมี ผ้าสแลมผ้าใบ กั้นลมไว้บ้างนะครับนี่กั้นลมไว้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องกั้นทั้งหมดก็ได้นะครับกั้นเป็นบางส่วนนะครับ สำหรับฤดูนี้ฤดูหนาวนี้ครับ ยุงจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ปัญหาคือ อากาศที่หนาวและลมที่แรง จะทำให้แกะของเราป่วยได้นะครับเป็นน้ำมูกน้ำหวัดได้นะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ ควรสร้างคอก ให้กันลมได้นะครับหาผ้าใบหาสแลม มากันลม สำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับอยากสอบถาม เกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ เกี่ยวกับการซื้อขายราคาแกะ ในฤดูนี้ฤดูนั้นหรือว่าช่วงนี้ ราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้ หรือโทรมาถามได้ที่เบอร์ 0887124502 นะครับ ที่ฟาร์มเราก็มีแพะแกะจำหน่ายทั้งปีนะครับผม ทั้งฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนอะไรเรามีทั้งปีนะครับแล้วเราก็จะ แนะนำวิธีการเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะ ให้กับเกษตรกรรายใหม่ทุกท่านนะครับที่ยังไม่เคยเลี้ยงยังสงสัยอยู่ว่าควรเลี้ยงแบบไหนยังไง ตลาดเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ทักเข้ามาโทรเข้ามาถามกันได้นะครับผม ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลามีเคล็ดลับดีๆในการเลี้ยง การซื้อการขาย หรืออะไรประมาณนี้ที่เกี่ยวกับการเลี้ยงแกะนะครับ เราก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ